สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอน วิธีทำหน้ากากแบบละเอียดนะครับ บล็อกบล็อกตัวเมียนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันครับ ใช้บล็อกตัวเมียนะครับ บล็อกตัวเมียวาดไปนะครับ วาดให้ชิดขอบที่สุดครับ เดี๋ยวเพราะเวลาเราเลื่อย มันจะเข้ายาก มันจะฟิต มันจะมีเทคนิคตอนเลื่อย นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็บางคนก็ วาด ขอบให้ห่างออกมาสัก สามสี่ มิลครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น บล็อกตัวผู้นะครับ วางไว้ให้กึ่งกลาง ให้กึ่งกลางที่เราวาดนะครับ แล้วก็ผมจะมีปากกา ที่ผมทำไว้นี่มีวิธีทำอยู่นะครับ ลองไป ไปดูนะครับ ก็ระยะห่างก็ประมาณสี่มิลนะครับ แล้วมันจะได้เส้นโดยรอบที่เท่ากัน เราไม่ต้องมาวาดเองนะครับ มันจะได้เส้นโดยรอบอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีปากกาเราก็ วาดเอานะครับ แล้วก็ผมจะใช้เพจตัวนี้ เป็นตัวตีตารางให้ลายมันเท่ากันนะครับ ก็วางไป เนี่ยมันจะมีเส้นตรงนี้ของเราอยู่นะครับ เราก็ วางให้มันตรงกัน อันนี้เป็นเพจตีตารางนะครับ เนี่ย ใช้เพจตัวนี้แล้วมันจะได้เส้นที่เท่ากัน เวลาเราแทงลายอ่ะมันลายมันก็จะเท่ากันซ้ายขวานะครับ แล้วก็เลื่อยวงนอกออกมานะครับ เลื่อยขอบนอกออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเจีย เจียลบ สโลป ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ เจีย slope ด้านข้าง เจียลบมุมนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาแทงลายกันนะครับ โอเค เวลาเราแทงลายเราก็จะมีเส้นนี้แล้วครับ มันจะทำให้เราลายมันเท่ากันนะครับ ลายก็แล้วแต่เราชอบ เราจะเอาประมาณไหน นี่นะครับ นี่ลายก็แล้วแต่เราจะแทงนะครับ ว่าเราจะเอาประมาณไหนนะครับ